ปลุกพลังสายเลือดจักรพรรดิอสูรกาย ปีศาจแห่งการทำลายล้าง ใครที่ยังไม่ได้ดู ใครที่เพิ่งเข้ามาดูตอนแรก สามารถไปดูย้อนหลัง 4 ชั่วโมงได้เลยนะขอรับ แอดแปะลิงก์ใต้คลิปไว้แล้วขอรับ
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ข้าไม่ได้คาดคิดเลยสักเนี่ย ว่าข้าเกือบจะต้องตายด้วยมนุษย์ชั้นต่ำคนนั้น น้อย คอยดูเถอะข้าจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในเมืองนี้ ข้าจะฆ่ามนุษย์ทุกคนที่อยู่ในเมืองนี้ด้วยวิธีการที่ทุกข์ทรมานที่สุด ข้าจะทำให้พวกมันหวาดกลัวและทุกข์ทรมานจนอยากจะยังถึง <coughs> แต่ว่าตอนนี้ ข้าควรจะกลับไปที่อาณาจักรแห่งบาปก่อน รอจนกว่าข้าจะฟื้นฟูพลังทั้งหมดของข้ากลับมา แล้วเมื่อถึงตอนนั้น ข้าจะมาเหยียบย่ำที่นี่ ข้าจะมาทำลายดินแดนนี่ให้หมดซะ
ดินแดนแห่งบาปก็คือชื่อของอาณาจักรลับที่พวกสัตว์อสูรใช้เรียกกันนะขอรับ เฮ้เฮ้ นี่แกคิดจะไปไหน
เอ๊ะ ไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้ ข้าจำมันได้ ไอ้เจ้านี่ มันก็คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดต่อการรุกรานของกระแสสัตว์ร้ายของข้า มันคืออัจฉริยะของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัว
ในที่สุดก็ได้เจอแก แต่น่าเสียดาย ดูเหมือนว่าฉันจะมาช้าไป กำปั้นทลายภูผา เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> ไอ้เจ้าอัจฉริยะเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่แสนจะโง่เขลา ในการต่อสู้ที่สำคัญเช่นนี้ คนอื่นๆเขามักจะซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง หรือไม่ก็หลบหนีกันไปหมดแล้ว แต่เจ้าคิดว่าตัวเองฉลาดมากสินะ ที่กล้ามาเผชิญหน้าข้าตรงๆเช่นนี้ ไอ้เจ้าโง่เง่า นี่แหละ คือโอกาสดีที่ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
เยี่ยมจริงๆ ที่แกพุ่งเข้ามาหาฉันตรงๆแบบนี้ ฉันก็นึกว่าแกจะวิ่งหางจุกตูดกลับเข้าไปในดินแดนลับนั่นซะอีก เพราะถ้าแกเกิดหนีไปจริงๆ ลำแสงปรมาณูของฉันก็คงจะไม่สามารถยิงแกได้ ถ้าอย่างนั้นในตอนนี้ ฉันจะให้แกกินระเบิดปรมาณูของฉันอีกลูกก็แล้วกัน
เอ๊ะ ไอ้เจ้ามนุษย์ นี่แก
พลังสายเลือดที่แท้จริงจักรพรรดิอสุรกาย กลายร่าง มนุษย์ยักษ์ เอ๊ะ ดูนั่นสิ ทำไมถึงได้มีระเบิดนิวเคลียร์อีกลูกระเบิดแบบนั้นได้กันล่ะ
ใช่แล้ว ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่านี่จะเป็นแผนสำรอง หรือว่าจะเป็นไพ่ตายของท่านนายกเทศมนตรีหวงชิงทิ้งเอาไว้
พลังรุนแรงมาก สมกับเป็นท่านนายกเทศมนตรีหวงชิงจริงๆ
นั่น ปีศาจ ปีศาจ ปีศาจ
กลายร่างจักรพรรดิอสุรกายที่แสนจะบ้าคลั่ง บวกกับร่างมนุษย์ยักษ์ไททัน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ทำไมไอ้เจ้ามนุษย์นี่ มันถึงได้มีรูปร่างแบบนี้ ทำไมมันถึงได้มีตัวใหญ่ยักษ์แบบนี้ ไอ้เจ้ามนุษย์ ทำไมแกถึงได้มีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับสัตว์อสูรมากกว่าข้าซะอีก แม้กระทั่งสัตว์อสูรระดับหัวหน้าตัวอื่นๆ พวกมันก็ไม่มีพลังที่แข็งแกร่ง และก็ไม่มีตัวใหญ่ยักษ์แบบแกเลยนะ
นี่แกเอาฉันไปเปรียบเทียบกับแกงั้นเหรอ ฉันมันแตกต่างจากแกโว้ย ไอ้ลิงหัวโล้น
ย่า
กระโดดหนีสมกับเป็นลิงจริงๆเลยนะแก ไอ้เจ้าลิงจ๋อ ระเบิดพลังปรมาณูกำปั้นทลายภูผา
น้อยคำก็ลิงหัวล้าน สองคำก็ลิงจอ ข้าคือเจ้าหนูหัวของเราสัตว์อสูร อย่าได้มาดูถูกข้า
ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือสัตว์อสูรที่มีพลังอำนาจ ที่อยู่ในระดับเจ้าเหนือหัว ถึงแม้ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บสาหัสและดูผอมแห้งเหมือนกับลิงจอ แต่ว่ามันก็ยังแข็งแกร่งอยู่สินะ ขนาดอยู่ในร่างมนุษย์ยักษ์บวกกับจักรพรรดิอสุรกายที่แสนจะบ้าคลั่ง สมรรถภาพทางกายภาพของฉันในตอนนี้มากกว่า30จุดแล้ว แต่ฉันก็ยังไม่สามารถเอาชนะแกได้ในแง่ของความแข็งแกร่งอย่างเบ็ดเสร็จแถมยังทำให้มือของฉันได้รับความเสียหายบาดเจ็บอีกด้วย แต่ว่าอาการบาดเจ็บแค่นี้มันไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก
อะไรกัน ความเสียหายอาการบาดเจ็บที่ข้าสร้างด้วยพลังการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของฉัน นั่น มันได้รับการรักษาและฟื้นฟูอย่างรวดเร็วขนาดนั้นเลยงั้นหรอ ไม่ไหว ไม่ไหว ข้าไม่สามารถเอาชนะอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์มนุษย์คนนี้ได้ ไม่สิไม่สิข้าจะไปเอาชนะปีศาจที่แข็งแกร่งและใหญ่โตแบบนี้ได้ยังไงกัน ไม่ได้เอาชนะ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 ไม่ได้ไม่ได้เอาชนะไม่ได้ หนีหนี ฉันจะต้องรีบหนีฉันจะต้องรีบหนีไปจากที่นี่
ไอ้เจ้าลิงจอไอ้สัตว์หน้าขนแบบแก คุณค่าของสัตว์อสูรแบบแกไม่สมควรที่ท่านนายกเทศมนตรีหวงชิงจะต้องมาเสียสละชีวิตเลยสักนิด ลมหายใจปรมาณู
ไอ้เจ้ามนุษย์ อัจฉริยะอะไรกัน แกมันคือปีศาจ